นี้นะคะ ขอเชิญค่ะน้องเด็กหญิงฉัตรดาวพันพายนะคะ ขออภัยค่ะ เด็กหญิงฉัตรดาวพันนารายเมธีวิทธิวัฒน์ ขออภัยค่ะพิธีกรตื่นเต้นค่ะ หรือว่าน้องโมเดลนะคะ อย่างที่บอกไปว่าน้องจิ๋วที่สุดเลยวันนี้นะคะ น้องโมเดลอยู่เพียงแค่ชั้นป .2 นะคะ มาจากโรงเรียนอนุบาลชัยนาทจากจังหวัดชัยนาทค่ะ วันนี้เพลงที่ร้องนะคะ ก็คือเพลงเรารอเขาลืมคำร้องและทำนองนะคะ โดยครูชลธีธารทองค่ะ ศิลปินต้นฉบับโดยคุณฝนธนสุนทรค่ะ ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับน้องโมเดลค่ะ
เรา รอ แล้วไปแล้วเรา เขา ลืมเราแล้วไม่แล้วเลยน้อง เรารอเขา ลืมเขาลืมเรา เฝ้า คอยมองด้วยใจเหงา คอย รอ รอความหวังจนกระทั่งเหนื่อยหน่าย หลง รอ อดใจร้ายนอนร้องไห้ ทำเจ้า ลืมคำสัญญาสาวนาอกเศร้า เฝ้า คอยเขา คอยเขาข้าง เดียว เห็นใบไม้ หล่นละเลงอยู่กลางเดียว ฟ้า รัดดาว หนาวใจเปล่าเปลี่ยว มองคืนลองฟ้า เดียว คนเราเมื่อเรา แค่เดียว รักใจเดียวเดียวได้ เรา รอ นานเกินจะกลับ ได้มา เขา ลืม รักเราต้องนานใจหายรอมาหลายปีเขามีแฟนใหม่ ใจ ได้ หลอกให้หลงรอหลอกให้หลงรอ
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
เรา รอ นานเกินจะหัก ใจ เขา ลืม รักเราต้องนานใจหาย รอมาหลายปีเขามีแฟนใหม่ ใจ ร้าย หลอกให้หลงรอหลอกให้หลง รอ หลอกให้หลง รอ ขอบคุณค่ะ
น้องโมเดลใช่ไหมลูกป.2 เท่านั้นเอง โมเดลสุดยอดมากๆเลยนะคะ หนูเห็นใช่ไหมวันนี้มีแต่พี่ๆโตๆทั้งนั้นเลยนะคะในทั่วประเทศมาแล้วก็ในส่วนของภาคเหนือเนี่ยมีประถมมา เห็นไหมคะตัวนิดเดียวเท่านั้นเองนะคะเสียงหนูคมมากแก้วเสียงดีมากนะคะแล้วก็มี ลายเซ็นเป็นของตัวเองด้วยนะน้องมีคำเชื่อมแล้วก็ลูกเอื้อนที่แบบสวยมากเลยมีอารมณ์นะคะปกติเด็กประถมเล็กๆเนี่ยร้องแล้วอารมณ์จะไม่ค่อยออกอันนี้เขามีหยอดมีเอื้อนแบบอารมณ์แบบดีงามมากเลยนะลูกคุณครูขอเติมนิดนึงอยากให้หนู วันนี้ตื่นเต้นนิดนึงใช่ไหมลูกตื่นเต้นไหมคะ โอ้โหสุดยอดมากเนาะตอนที่เรารอเนี่ยเราจะต้องถือไมค์ไว้ตรงไหนนะลูก สูงหน่อยเนาะเมื่อกี้ถือไมค์ต่ำไปนิดนึงใช่ไหมคะเวลาถือ แล้วก็ความนิ่งของลมของหนูนะคะลูกหนูโตขึ้นก็ร้องบ่อยๆขึ้นก็จะแข็งแรงขึ้นอีกโอเคไหมคะโอเควันนี้เยี่ยมยอดมากเลยลูกโมเดลปรบมือให้น้องเมริกรอบนึงค่ะ
ค่ะและถัดไปนะคะผู้เข้าประกวดลำดับที่3นะคะขอสละสิทธิ์จึงขอข้ามไปที่ผู้เข้าประกวดลำดับที่4ค่ะเด็กหญิงศศิประภาดา